ลงกลางเลยยังไง กลางมี
ไม่ไหวลงซ้าย
เบอร์สาม เบอร์สามเป็นคนอะไร น็อก ตัวหนึ่ง น็อกตัวหนึ่งบนดาดฟ้า
ดาดฟ้านอกเหรอ
โอ้โห เบอร์สามเข้าไปตั้งนานแล้วนี่วะ ไม่มีอีก
ในห้องขวา ห้องขวา
มีอีกวะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โป๊ะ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 
ตรงไหน ตรงไหนละโป
โป๊ะโป๊ะโป๊ะโหวิ่งไวชิบหายเลย
ฮะ
ลงไม่ต้องขึ้นมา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 
เบอร์สามเดี๋ยวจัดการ โปเลยเหรอเจอโปเลยเหรอเนี่ย ทำไมโปเยอะจังวะ
ระวังนะระวังนะเบอร์สาม ไง
ไงล่ะโป นะฮะ หมดได้ยังอะโป
มันกระจอกเลย
โป เจอเบอร์สามเข้ายังไงล่ะ ทำไมเราเจอทีมเก่งจังวะวันนี้ฮะ
มันไม่ได้เก่งหรอกมันก็โป
นั่น
คนนะคนไม่ใช่บอท
มัน
น้องหนึ่ง บนหลังคา
เข้า
นอกสอง
ยิงเอาไว้ก่อนนั่นแหละ ใช่หรือเปล่าไม่รู้
ตรงนี้ตัวหนึ่งยังไม่นอก
Marked a location.
นอกสองแล้ว
โอ้โห กระสุนเยอะเว้ย เข้าไปอย่างนั้นเลยเหรอ
เข้าแบบโง่ๆ
เอา โอ้โหหลังคา
ไม่ใช่
เดี๋ยวดาหน้าเราเอากีตาร์ด้วยกันนะกระเบาอะ กีตาร์เหมือนกัน
ได้
ตาหน้าเราเล่นตาสไนป์ป่ะ นั่นไง ใครยิงมันอ่ะ
ผมไหมเอ้ยมันมีสองที่ยิงกัน
ยิงได้ไหนตอนไหน
มันมีสองที่ยิงกัน
อ๋อ
ไม่เห็น
โอ้โห โคตรไกลเลย
เราต้องเป็นผู้เสือก
ไกลขนาดนั้นเฮียนเลยเหรอ จบ เดี๋ยวตีฝั่งนู้นป่ะ นั่นไงนั่นไงกินดำ โอ้โห น็อก กินดำจะเข้าไปช่วย อ่านทำไมแล้ว
มันคานเหรอหรือไง
แม่อันที่มันน็อกมันคานไป นั่น
มันยิงมันเป็นแล้ว
เฮ้ย เอา บัตทรีนะบัตทรีเฮ้ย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 นะบัตทรีเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มันเล่นเป็นมันเล่นเป็น
ตายไหมเนี่ย มันไหวพริบไวอยู่
เห็นไหมคนเล่นเป็นอ่ะ
มันก็ยิงคมนะ6คิวแล้วเนี่ย <laughs> โอ้ยเจอระเบิด ไงล่ะต้องหารถเข้าวงแล้วล่ะ เมื่อสาม เล่นดีนะเมื่อกี้มันแบบว่า
มันเล่นเป็นเล่นเป็น
อองตอนอองวิ่งเข้าไปมันคอยดูให้อยู่นะมันคอยยิง ให้อยู่เมื่อกี้นี้มันดูไว้
มันเล่นเป็นไง
อืม
เห็นไหมผมน็อกอ่ะมันยังยิงสกัดให้เพื่อที่ ผมไม่โดนซ้ำ
อืม
เห็นไหม
อืม
บางคนแอบอ่ะกลัวตาย นั่งนิ่งแล้ว
เยอะเลย นั่นไง15เลยเหรอ จะเอา20เลยแล้ววันนี้ คนนี้ก็ได้7แล้วเว้ย เบอร์3ก็ได้7แล้ว เดี๋ยวเสร็จเกมนี้นะเราชนร่วมทีมอีก เลย
Marked a location.
วันนี้
Marked a location.
เบอร์3วิ่งตามอยู่ นอนมันนอน เห็นตูดเห็นตูดเห็นตูด
Marked a location.
มันเห็นตูดเบอร์3
Excellent work.
18อีก2ตัวเอง20เอาเบอร์3เบอร์3นั่นไง เอาอีก เอาอีกไหม โอ้ยอ๋องไม่ได้แล้ว
Marked a location.
นั่นนะ คนนั้นก็เอาสไนป์อยู่นะแต่ว่า เอาละ อีกกี่ตัวเองอีกตัวเดียว
ตัวเดียว
กินไก่กินไก่แล้วเว้ย อ๋องได้19คิวแล้วเอาอีกคิวหนึ่ง
เกินดิเกิน19อ่ะ
เกินแล้วเหรอ
ถ้ามันตายอ่ะ
เอาเหรอ นั่นไง20แล้ว
มันมีอีก
เอาเบอร์3น็อกได้ยังไงน่ะ เอายิงมาจากไหน
เหลือตัวเดียว
มันระเบิดปลามาหรือเปล่า มันจะเข้า มันจะอ้อมยังไง
Excellent work.
น่าจะเหลืออีกสองนะ
1,000เหลือตัวเดียวอีกตัวหนึ่งมันน็อก
เบอร์สามมาช่วยก่อน มันก็อยากเล่นมั้ง
Fall back to safe zone.
ช่วยได้อยู่ช่วยได้อยู่ <laughs> มันก็มาจนได้
เหลือตัวเดียวนั่นแหละ เนี่ยเห็นไหม21แล้วเหลือตัวเดียว
โอเค ไปเลยยกมือ เอ้า มันก็ยิงฟอร์ม ยังไง เอ้า เบอร์สามน้อยอีก ต้องช่วยก่อนแล้วว่ะ
ไม่ได้ไม่ได้
มันอ๋อมันเจอวง มันเจอวง
Enemies ahead!
อ่า 22เลยเหรอ
สุดนะครับรอบเนี้ย
<laughs> เออ เดี๋ยวจะชวนเข้าเกมในคนนั้น ชวนเข้าอีก มันไม่มีให้เชิญว่ะ
เดี๋ยวชวนเข้า
อืม
เดี๋ยวชวนให้
โอเค